爱你中国
I love China รักจีนจัง
亲爱的母亲，我为你流泪，也为你自豪。我爱你，中国。
สวัสดีพี่น้องชาวรักจีนจังที่คิดถึงทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ไปติดตามสองพระนางที่ซีรีส์ใกล้จะ on air แล้ว คือ on air ในช่วงของปี สองพันยี่สิบสาม นี้แหละ แต่ตอนนี้วันที่จะ on air ยังไม่ได้กำหนด ขณะว่าซีรีส์ยังไม่ on air นะคะ ปล่อยแบบว่ามิวสิกวิดีโอของซีรีส์เรื่องนี้ออกมา แฟนๆก็หวีดกันไทม์ไลน์แตกไปเลยข้างหนึ่ง เรื่องราวของเคมีนะคะของคุณกงจิ้นและคุณจงฉูซี ในช่วงของวันนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้เองทางด้าน Account Tiffany and Co ก็มีการปล่อยโฆษณาใหม่ด้วยนะคะ โอ้โห เห็นโฆษณานี้แล้ว มันแบบละมุน มันหวาน มันโรแมนติกอย่างที่สุด ฟินจิกหมอนกันไปเลยข้างหนึ่งนะสำหรับพระนางจากซีรีส์เรื่อง Rising with the Wind นำแสดงโดยคุณกงจิ้นและคุณจงฉูซีนะคะ ตอนนี้พระนางทั้งสองท่านก็มีโฆษณาร่วมกันด้วย คือเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์เครื่องประดับนะคะ Tiffany and Co สำหรับโฆษณาใหม่นะคะก็บอกว่าความรักอาจจะมีหมิ่นตอนจบ แต่ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความใกล้ชิดที่เรียบง่าย แบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Tiffany กงจิน และจงชูซี ความโรแมนติกในฉากที่ใกล้ชิดคุณ ก็เป็นแบรนด์เครื่องประดับหรูนะคะที่สวยมากๆค่ะ เลอค่าจริงๆนะคะ เหมาะกับแบรนด์แอมบาสเดอร์ทั้งสองท่านเลย กับภาพนิ่งกันละมุนจริงๆนะคะ บอกว่าเรื่องราวเริ่มต้นที่นี่ ร่วมกับแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Tiffany กงจิน และจงชูซีพบกับความใกล้ชิดนี้ เขาก็มีลิงก์ด้วยให้เราไปซื้อนั่นแหละ สำหรับแบรนด์เครื่องประดับนะ Tiffany and Co คุณจงชูซีและคุณกงจินนะคะคือแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์นี้ค่ะสำหรับพระนางจาก Rising with the Wind แฟนๆนี่หวีดไทม์ไลน์แตกจริงๆนะคะวันนี้ คือเป็นอะไรที่ละมุนมากๆ เคมีเนี่ยกระจายจริงๆนะคะทั้งสองท่านค่ะสำหรับซีรีส์เรื่อง Rising with the Wind นะคะก็เป็นเรื่องราวของสองพระนางค่ะ เจียงหูนะคะนางเอกของเรื่องผู้ที่ฉลาดแล้วก็มีอำนาจ แต่เธอนั้นเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็หยิ่งผยอง เธอได้ใช้ชีวิตนะคะภายใต้ความรักของเจียงฉีเฉิง ซึ่งก็เป็นประธานเสื้อผ้าบริษัทแห่งหนึ่ง แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้ชีวิตเดิมของเธอนั้นพลิกคว่ำ เธอไม่เพียงแค่สูญเสียพ่อของเธอนะคะ ซึ่งคุณพ่อของเธอเนี่ยก็นำแสดงค่ะ โดยคุณเกาชูกวง แต่ก็ยังได้เห็นกิจการที่พ่อของเธอนั้นก่อตั้งขึ้นมา แล้วก็ล่มสลายไปด้วย เมื่อกลับมาสู่โลกปกตินะคะ เธอก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ละความพยายาม เพื่อรักษานะคะแบรนด์รองเท้า คือเป็นแบรนด์รองเท้าลำลองแบรนด์แรกของพ่อเธอ และเธอก็ได้พบกับพระเอกของเรื่องนะคะสีซื่อ นักลงทุนที่ต้องการจะซื้อคืนและขายโรงงานนะคะของพ่อเธอ ในราคาที่แบบต่ำมากๆ หลังจากพยายามอย่างเต็มที่แล้วค่ะ เจียงหูแล้วก็สีซือเนี่ยก็ได้ทำสัญญาระหว่างความเป็นความตายกับความปราดเปรียวในการขายสัญญา เจียงหูก็มีการคัดเลือกนักออกแบบ แล้วก็ผู้ดำเนินการร้านค้าออนไลน์ เพื่อที่จะจัดตั้งทีมประกอบการที่แบบฟื้นฟู นี่ก็เป็นเรื่องราวของนักธุรกิจนะคะ ทั้งสองคนสีซือแล้วก็เจียงหูค่ะ อย่างที่เห็นในมิวสิกวิดีโอนะคะเลิฟซีนเนี่ยมาเพียบจริงๆสำหรับในซีรีส์เรื่องนี้ต้องเตรียมหมอนกันเลยข้างนึงนะคะ จิกหมอนขาดแน่ๆ ในช่วงของวันนี้ค่ะทางด้านของ Official ของ Rising with the Wind นะคะ ก็ได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาด้วย อย่างที่เราเห็นกันค่ะ ปล่อยออกมา สอง ชั่วโมงนะคะ ยอดวิวทะลุไปที่เกือบจะ สาม ล้านวิวค่ะ เป็นซีรีส์ที่แบบภาพสวยมากๆนะคะ ทั้งพระนาง และเหล่าบรรดานักแสดงสมทบ และในช่วงวันนี้ก็ยังปล่อยภาพนี้ออกมาด้วยภาพนิ่ง บอกว่าโดยบังเอิญปลายนิ้วของคุณนะกระตุ้นการหายใจบทกวีสามบรรทัด เขียนไม่เสร็จเพื่อการดำเนินการต่อ ก็มีแท็กพระนางของเรื่องนะคะ คุณกงจวิ้นและคุณจงชูซีค่ะ นอกเหนือจากนั้นค่ะในเรื่องนี้ก็ยังมีนักแสดงสมทบมากมายนะคะ มากฝีมือ อย่างคุณเกาจือถิงนะคะ ก็มารับบทบาทเป็นหยางเจี้ยน คุณอูซุนอีนะคะ คุณเบ็ตตี้อูมารับบทบาทเป็นเสียงเจ้าหยาง นอกเหนือจากนั้นก็มีคุณเว่ยเจ๋อหมิงด้วย มารับบทบาทเป็นเกาอี้ซีรีส์ความยาว สี่สิบ อี พี ค่ะ จะมีการออนแอร์ทาง ไอชี อี เราก็เห็นโลโก้ของ ไอชี อี แปะแล้วนะคะ มาที่ ไอชี อี แน่นอนที่สุด เขียนบทโดยคุณชินเหวินค่ะ แล้วก็ produce โดยคุณเจ้ายี่หลง เป็นซีรีส์ในแนวธุรกิจโรแมนติกนะคะ ออนแอร์เมื่อไหร่เราก็คงจะได้ฟินกระจายทั้งสองแฟนๆคุณกงจวิ้นและคุณจงชูซีค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะ อัปเดตผลงานของทั้งสองท่านนะคะ พระนาง Rising with the Wind ขอทุกคนนั้นมีความสุขมากๆนะคะ และขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me?